อืมๆ
ถามถึงเรื่องในนั้นเขาแล้วก็เห็นพี่บอยเพิ่งไปให้กำลังใจน้องมาที่คอนเสิร์ต
อ๋อ ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ เป็นอะไรที่เราก็ไปแสดงความยินดีเป็นกำลังใจให้เขาแหละ เพราะว่าคือเดี๋ยวนี้แบบคุณเฟย์เขาก็มีขึ้นคอนเสิร์ตอยู่บ้างเรื่อย ๆ แต่อาจจะแบบไม่ได้ถี่เข้า เท่าแต่ก่อน อะไรเงี้ย พอเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเขา เราก็ไปให้กำลังใจเขา ไปเชียร์เขา อะไรอย่างงี้
กี่ใบ
<laughs> ก็ตามที่เห็นนั่นแหละ ความจริงแล้วก็
เออ
ประเด็นคือไม่ได้มีอะไร เรา เรา ผมเป็นคนที่ อ่า ถ้าไปเราก็อยากจะมีสิ่งของบางอย่างติดไม้ติดมือไปให้กำลังใจ ใช่ไหมครับ แต่ผมแบบเป็นประเภทแบบ <tsk> ดอกไม้ผมมันแป๊บเดียวมันก็เหี่ยว อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเอาดอกไม้ก็ให้ ให้เงินไปเลยแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างคอนที่แล้วผมก็จะแบบทำเป็นเหมือนกับพวงมาลัย
อ่า
อา
ไปเป็นคล้องคอ อะไรอย่างเงี้ย รอบนี้ทำไม่ทันครับ ก็เลยเอามาเย็บติดกัน อะไรเป็นทำนองนี้ใช่
แล้วน้องเขาว่ายังไงบ้างคะหลังจากที่แบบได้ไป
ก็ดีก็ ความจริงเขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ว่า happy อะไรกับแบบว่า อุ๊ย ได้เงิน อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็แค่ happy ว่าเรา เราเป็นกำลังใจให้เขา อะไรอย่างเงี้ย อืม
บางที
แล้วส่วนตัวเรานี่แบบภูมิใจไหมว่าเขากลับมาขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่แบบ
เขาดูมีความสุขด้วยเนาะ
นานๆทีจะได้เห็นอย่างเงี้ยพี่อืม
เออใช่ ก็ ก็ ก็ดีครับ ก็ ก็เอาพูดตรง ๆ แต่ก่อนเราไม่ได้ติดตามเฟย์ ฟางแก้วครับ ก็
<laughs>
พอเราโต
อุ้ย
เราโตขึ้นมาเราก็ได้มาเห็นว่า โอ้โฮ เขา เฮ้ย เก่งนะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะ
อืม
คือเราไม่ได้ติดตามไม่ใช่อะไร ม ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดังหรืออะไร มัน มันเป็นยุคที่แบบเราโตแล้ว แล้วเราไม่ได้ฟังเพลงใน ใน ในรุ่นเขาอะ อย่าลืมว่าผมโตกว่าเขาแบบเกือบ สิบ ปี อะไรอย่างเงี้ย เรา เราแบบแค่ว่ามันเป็นตอนที่ ตอนที่เขาร้องเป็นเฟย์ ฟางแก้วดัง ๆ อะเราแบบฟังเพลงที่โตกว่านั้นไปแล้ว
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เลย เลยข้าม ข้าม เป็นยุคข้ามผ่านกัน อะไรอย่างงี้ ใช่ครับ แต่ว่าแบบพอได้มาเห็นคอนเสิร์ตเขาขึ้นคอนเสิร์ต อะไรอย่างเงี้ย ก็ เออ ๆ เขาแบบ <tsk> ก็ได้เห็นในมุมที่เราไม่ได้เห็น อะไรอย่างงี้ ก็เก่ง เก่งครับ เก่ง ๆก็เชียร์กัน
หลังจากนี้ไปเป็นแบบแฟนคลับย้อนหลังเลยไหมคะพี่ ไปเป็นไปไปตามไหม?
ก็ก็ตั้งแต่ก็ตั้งแต่รู้จักเขาก็ต้องแบบไปหัดฟังเพลงเขาอะครับผม
อืม
ทำการบ้าน ทำการบ้านนิดหนึ่ง
อันนี้เคยบอกเขาป่าว่าว่าเราไม่เคยติดตามเฟย์ฟางแก้วมาก่อน
อ๋อ บอก
เขาว่าเขา
เขาเขาก็รู้
เขาว่ายังไง
ก็บอก บอกตามนี้แหละ บอกว่ามัน คือรู้จัก รู้ รู้จัก อา รู้จักเฟย์ ฟางแก้ว หมายถึงว่ารู้จัก รู้ว่าเป็นใคร รู้ว่าอยู่ค่ายไหน หน้าตาเป็นยังไง อันเนี้ยรู้จัก แต่ว่าอาจจะไม่ได้ เพลงก็เคยได้ยิน แต่อาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นเป็นแฟนเพลง หรือว่าติดตาม อะไรอย่างแบบ ตอน เอ่อ ก็ไม่รู้ว่า ตอนนั้นก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฟย์ฟางเป็นพี่น้องกัน อะไร อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ อะไรเงี้ย จนแบบ อ๋อ เป็นพี่น้อง ก็มาถาม เขา เขาก็ไม่ว่าอะไร คือเขาก็เข้าใจเนาะแบบ อย่างที่บอกอายุห่างกันเกือบ สิบ ปีอะ มันเป็นยุคที่แบบเรา เออ มัน มัน มันข้ามผ่านกันไป อะไรประมาณนี้ ใช่ๆๆ
แต่ภาพพี่กับน้องออกมานี่ก็แบบเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักเหมือนกันนะพี่ <chuckles>
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก คือ ร เราก็ดูแลกันไปครับผม แต่ว่าบางทีภาพที่ออกมา เราก็ ก็บางทีก็ขำ ๆ บ้าง สนุก ๆ บ้าง ไอ้เรื่องความรู้สึกอะ เรา ความรู้สึกจริงอยู่แล้วแหละ เราก็มีดูแลกัน ให้กันเต็มที่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางทีภาพที่แสดงออกมาจะให้เรามาแสดงแบบเป็น Romantic Man อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ทางเรานะ เราก็จะเป็นแนวแบบออกไปในทางแบบ ขำๆเอาฮาอะไรอย่างงี้อะไรประมาณนี้ครับแต่แต่เราก็รับรู้ได้ว่าเขาก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกของเราอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วอย่างนี้ปกติแบบเวลาสายเปย์เป็นสายเปย์ให้น้องเขาไหมคะพี่ อย่างปกติแบบให้ของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปกติ
ปกติใช่ไหมคะ
เราก็ดูแลเขาปกติเนาะแบบดูแลเขาปกติว่าแบบในฐานะแบบว่าแฟนอะไรอย่างเงี้ยดูแลปกติคือแบบอย่ามองว่าเป็นสายปงสายเปย์เลยคือเฟย์เขาก็ไม่ได้แบบต้องการให้ใครเปย์หรือให้เราเปย์อะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ดูแลเขาแบบเต็มที่ ตามปกติที่เขาเขาทำทำกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันกงวันเกิดวาเลนไทน์อะแน่นอนมันก็ต้องมีของขงของขวัญอะไรหรือว่าไปเชียร์ขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วอย่างนี้มีการมอง plan ข่าวดีไว้ข้างหน้าหรือยังคะพี่บอย
โดนถามบ่อยเหมือนกันนะ
คืออาอาจจะอาจจะยังแบบ
<chuckles> บวชแล้วด้วย
เออ
<laughs> ยิ่งโดนจับ
คือหมายถึงว่ากับกับกับเฟย์ผมก็เคยพูดแบบไปหลายๆครั้งว่ากับเฟย์เฮ้ยเราเรากับเฟย์เราจริงจังแน่นอนอยู่แล้วนะครับมองถึงอนาคตไหมก็มองอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าเฮ้ยจะเมื่อไหร่อะไรยังไงอันนี้มันตอบไม่ได้เนาะมันก็เป็นเรื่องของแบบหลายๆอย่างเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของไม่ใช่ความพร้อมฝ่ายเดียวเป็นความพร้อมของทุกๆฝ่ายแบบแล้วก็ไม่ใช่แค่ของคนสองคนด้วยเป็นเรื่องแบบ
ได้ อืม อืม
หลายๆอย่างครับคือมันไม่ได้มีอุปสรรคไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่า มันต้องรอให้พร้อมกันทุกๆฝ่ายก่อนแบบทุกๆทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบอ่า go on กันได้อะไรแค่นั้นเองทุกวันนี้ก็ ดูแลกันไปศึกษากันไปเรียนรู้กันไปยังเราก็ยังต้องมีอะไรที่ต้องเรียนรู้กันอีกเยอะเลยอืม
พี่บอลถามนิดนึงเขาเป็นนักร้องแล้วบางทีแบบแฟนที่เป็นนักร้องก็จะเห็นแบบไปร้องเพลงอะไรด้วยกันมันจะมีภาพอย่างเงี้ยได้เห็นบ้างไหมพี่บอย
อืม ความจริงมันก็เคยมีงานติดต่อมานะครับว่าแบบให้เป็นงานที่ติดต่อแบบงานคู่ให้ไปร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเคยมีคเคย
เออ อืมอ่า
confirm ไปแล้วด้วย
ค่ะ
สรุปตอนนั้นมันเป็นช่วงที่แบบโควิดไปๆมาๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ามีการเลื่อนงานออกไปก็เลยยังไม่ได้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดขึ้นจริงๆเราก็คงบอกเขาว่าเอาเพลงที่เราร้องได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าชีวิตนี้ผมก็ร้องเพลงได้ไม่กี่เพลง
เออเออเออแล้วแบบไม่เกรงอะไรเนาะ
ก็พอขึ้นไปก็อาจจะมีบ้างเนาะเพราะว่าไม่เคยอะแต่เขามืออาชีพไงเขาก็คงช่วยเราได้แหละอืม
อ่า อ่า เออเออนะโอเค
พี่บอยพี่บอยขอถามถึงเรื่องผลงานหน่อยละครปีนี้จะได้ดูไหม
อืม
อืม
เออน่าจะได้เจอกันปีหน้าเลยครับ เพราะว่าผมไปบวชกลับมาเนาะก็อยากคงรอผมให้มันไอ้นี่ก่อนคือ ก่อนหน้าเนี้ยที่เบรกไปก็คือเบรกเพราะว่าเรา plan ไว้ว่าจะบวชเนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวพอบวชจบก็ต้องทิ้งระยะนิดหนึ่งให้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 ผมมันมันขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไงก็คงไม่ได้หายไปเลยเดี๋ยวคงมีอะไรออกมาให้ให้ให้ดูได้ชมกันนะครับผมก็ก็รอติดตามครับผม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ